สี่ห้าหก Channel สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหก Star New เลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายไบโอวินหนึ่งหกแปดแปดเนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องไงก็มาเล่นเกมอันไม่ยิงคนป่าเนาะครับพี่น้องเนาะอาตุนจองเบือนนะครับเดี๋ยวเราล่าโบนัสไปที่ bet กี่ร้อยเลยแล้วกันนะครับผมมา มา อัดหนึ่งพันรอบยงยาว ที่จะไปครับผม อากามาเล่นเกมอันไม่ยิงคนป่าเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาอันดับแรกก็สวัสดีเนาะครับเนาะอ่ะมาครับผม ล่าโบนัสอีกแล้วนะครับผมนะช่วงนี้ติด bet สี่ร้อยเหลือเกินนะครับผมนะก็ จบเทพเจ้าขี่ข้านมากับทังด้วยนี่ตัวเลยนะครับพี่น้องเลย ช่วงนี้ติดนะครับติด bet สี่ร้อยครับผม <laughs> อ่ะล่าโบนัสยาวกันไปเนาะ ล่าโบนัสแบบพอๆเพี้ยๆนะครับ มอมอมีเมีย <laughs> ไปกันเลยครับผม โชคดีก็จะได้เล่นโบนัสนะครับโชคไม่ดีก็เบิดดักนะครับผมนะตามสเต็ปของเฮานะครับ ไม่ได้ก็เสียนะครับผมนะคิดไว้เท่านั้นลวดนะครับอืม เวลาได้ก็ได้หน่อยได้หลายสิพอใจบ่เท่านั้นละ ถ้าเล่นได้หน่อยก็บ่พอใจอีกก็เล่นต่อไปอีกก็เบิดดักนะครับอ่าประมาณนั้นแหละครับพี่น้องนะ คอยก็นิ่นบวกแล้วนะครับผมนะก็ได้หน่อยได้หลายก็ขอให้มันบวกไปก่อนนะครับ เฮ้ยเบ็ดเอาเองก็เตียกดีกันนะครับเทพเจ้าไอ้ <laughs> เทพเจ้าว่า อันแม่ยิงคนป่ามาไหนเอาเต็มก็สิครับผมเอา โบนัสมานะครับผม bet สี่ร้อยนะครับผมนะ อ่ะมาครับผมแม่ยิงคนป่า bet สี่ร้อยนะครับ ถ้าฟุกก็เตียกหลายแหละครับพี่น้องเอ้ย ถ้าเตียกบ่หลายก็ เกลือครับผม มามามาขอติมเชียงจักบักหน่อยนะ สะสมตัวคูณก่อนก็ได้เด้อเออปอปอเปียไปก่อนเคหนึ่ง เกมนี้ก็คนเล่นเยอะนะครับสำหรับแม่ยิงคนป่า เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจบแปดร้อยแบบเบ็ดเฮ้ยเฮ้ยเบ็ดสี่ร้อยได้นี่สวย มีต่อมีเตียนไหมเอ่ย โอ้ยหนอ อย่าบอกเลยว่าแตกเท่านี้เบ็ดสี่ร้อยได้เนี่ยบักเกอร์ไบนะครับผมอืม อาคูณสิบกับหนึ่งสปินสุดท้ายว่ายังไง เงียบมีซีรีนะครับผม โอ้ยโบนัสก็จบไปที่ หกพันห้าร้อย นะครับ bet สี่ร้อยนะครับก็ถือว่าเกลือนะครับ จบ หกพันห้าร้อย นี่ถือว่าเกลือนะครับ อ่ะไปกันต่อแล้วกันนะครับผมโบนัส bet สี่ร้อยไม่แตกนะครับ แต่ว่าจากไหนเขี่ยยังขี่ลงขี่ไล่กับตัวนี้ก็ได้กำไรอยู่แหละครับพี่น้องเอ้ย อ่ะไปกันเรื่อยๆครับผมสเพียมันฟุกเข้าโบนัสรอบที่สอง สวย ก็เครดิตฟรีนะครับก็พยายามหาให้อยู่เรื่อยๆนะครับผมนะถ้าได้แล้วก็เดี๋ยวจังไหนกับประกาศบอกแล้วกันเนาะ อันนี้ก็พยายามหาเรื่อยๆอยู่ครับผม <coughs> ผมว่าเกมค่าย พี จี นะครับช่วงนี้ผมว่าปั่นเอาเองดีกว่านะครับผมนะซื้อโบนัสบวกคือดอกครับผม เพราะผมก็ลองซื้อไปแล้วนะครับส่วนมากก็จะเกลือนะครับผมนะ ส่วนมากเลยนะครับ เพราะค่าย พี จี หลังๆเนี่ยมันเป็นจังไดบัวนะครับก็ มันแบบ บ่แม่นสร้างกระแสหรอกครับพี่น้องเอาเป็นความรู้สึกที่พี่น้องเล่นเองแล้วกันนะครับผมนะ รู้สึกว่าคนเล่นหลายๆแล้วมันรู้สึกว่ามันเกลือเกลือแบบเกลืออลังการงานสร้างเนี่ย ไม่ใช่เกลือธรรมดาเด้พี่น้องไอ้เกลืออลังการงานสร้างนะครับผม <laughs> คือที่มาเกลือคักแท้ที่ <laughs> เนี่ยเห็นว่าขนาดได้กำไรมากับปันไปปันมากับหายไปหายไปนะครับผม เปลี่ยนไปจักหน่อยกับเบิดดากด้วยบาทที่นี่ กะจิเอาเต็มกันสิครับผมอุ้ยหน้าม่วงสวยได้บ้างคันนี่ เอา อย่างที่ข่อยบอกแล้วครับผมได้กำไรแล้วก็บ่พอใจก็เล่นไปเล่นมาก็ที่เข่าดากนะครับเฮ้ยเอาแล้วไงจังหวะนี้หัวใจเต้นตุ๊บๆนะครับผม scatter อีกหนึ่งตัวเท่านั้นตุ๊บไม่มานะครับ ข่อยก็เฮ็ด YouTube มาหลายปีแล้วล่ะครับผมพี่น้องเอ้ยนะครับก็ ก็เล่นไปน้ำนะครับก็เฮ็ด YouTube ไปน้ำนี่ละนะเห็นพอไปเปียไปน้ำนี่ละอ่ะ เฮ้ยบักก็ไว้นะครับเอาละครับผมไว้เตียงหนาเขียวมาดองนี่ก็เต็มกันสิครับผมอุ้ยสองหมื่นห้า บักเข้าไปนะครับอุ้ยไหลต่อเนื่องเนียนๆพอเลยปักเข้าไปนะครับมีต่อมีเตียนเลย บักเข้าไปเอาไหลยาวๆไหลยาวๆไหลยาวๆเรียบร้อยนะครับผมนะรางวัลใหญ่แตกเลยนะครับผมเอาบางนี่ก็ซูเปอร์กับข้าวครับกับข้าวเออแตกหลายก็โบนัสคอยอีกนะครับบางนี่ร้อยเท่าพี่น้องเอ้ยพอเศร้าเลิกเลยนะครับผม <laughs> เอาสเต็ปเดิมของควายนะครับก็เป็นจังสีเลยนะครับแตกหนักแล้วหนีเลยแล้วกันนะครับผมนะไม่ใส่ต่อแล้วกันเนาะก็ทุนสองหมื่นนะครับก็ได้กำไรมาสามหมื่นแปดพี่น้องเอ้ยเจอแตกตูมนี่เข้าไปนะครับชิ่งหนีเลยครับผมบ่ไปต่อแล้วครับเดี๋ยวมันจะดูดเขาขึ้นเนาะ ไปไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่าเนาะแยกย้ายครับผมป้ายป้าย